สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เจอกับส้มอีกแล้วนะคะอุ้ยวันนี้รู้สึกว่ามีความมั่นใจมากค่ะเพราะว่าเสื้อส้มหอมจริงๆเพราะว่าส้มมีเคล็ดลับค่ะวันนี้เราอยู่กับนี่ค่ะ Joy Wash ค่ะคุณผู้ชมเป็นผงซักฟอกสูตรมาตรฐานและเพิ่มพลังการซักถึง3เท่านะคะต้องบอกเลยว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่ส้มชอบมากค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าด้วยเทคโนโลยีที่มีความทันสมัยแล้วก็เพิ่มพลังการซักอย่างที่บอกว่าถึง3เท่าด้วยกันช่วยในการประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็ประหยัดผงซักฟอกด้วยคุณผู้ชมขจัดคราบได้อย่างหมดจดทำให้ผ้าสะอาดหอมสดชื่นไร้กลิ่นอับค่ะลักษณะฟองของเขาก็จะเป็นฟองที่มีความละเอียดมากฉะนั้นนี่นะคะเขาสามารถละลายน้ำได้เป็นอย่างดีไม่ทิ้งคราบแป้งให้คุณผู้ชมรู้สึกว่าเอ้ยแล้วมันจะติดเวลาแบบเราซักผ้าหรือเปล่าซักเสื้อหรือเปล่าบอกเลยค่ะปัญหานี้ไม่เกิดขึ้นกับ Joy Wash แน่นอนนะคะและอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าด้วยความที่เขาเพิ่มพลังการซักถึง3เท่าคราบที่มันสกปรกหรือฝังแน่นเนี่ยคุณผู้ชมมันก็สามารถออกนะคะหรือว่าคราบต่างๆเนี่ยก็จะหายไปได้อย่างง่ายดายปริมาณของฟองก็จะพอเหมาะต่อการทั้งซักมือแล้วก็ซักเครื่องค่ะช่วยในการประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะนอกจากนี้คุณผู้ชมหลายท่านก็สงสัยเหมือนกันว่าแล้วคราบต่างๆที่ Joy Wash เนี่ยในสูตรนี้นะคะที่เพิ่มพลังการซักถึง3เท่าเนี่ยเขาสามารถทำความสะอาดคราบแบบไหนได้บ้างได้ทุกแบบเลยค่ะแต่ยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเช่นคราบเลือดเนี่ยก็ออกอย่างง่ายดายคราบกาแฟที่บอกว่าซักยากออกยาก Joy Wash ตัวนี้ก็สามารถซักได้นะคะคราบโคลนหรือซีอิ๊วก็ออกได้อย่างหมดจดค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมที่ Joy Wash ตัวนี้สามารถทำได้เขามีสารฆ่าเชื้อที่ป้องกันเชื้อแบคทีเรียนะคะทำให้ไม่เกิดกลิ่นอับในผ้าด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งสกปรกค่ะก็จะไม่กลับมานะคะทำให้เรารู้สึกว่า สิ่งสกปรกต่างๆนี้จะอยู่ในผ้าเราอีกต่อไปไหมไม่ค่ะกลิ่นอับก็ไม่เกิดสิ่งสกปรกก็ตามไม่ตามมาด้วยนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีส่วนผสมของมอยเจอไรเซอร์ที่ช่วยในการถนอมมือผู้ซักค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่กำลังมองหานะคะผงซักฟอกดีๆนะคะอยากให้นึกถึง Joy Wash ค่ะในสูตรมาตรฐานเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นการเพิ่มพลังการซักถึง3เท่ามีทั้งหมด2สูตรนะ 1,000 กรัมก็คือสูตรนี้นะคะที่ส้มถืออยู่กับ 3,500 กรัมค่ะใครอยากได้ตรงไปเลย JC Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้านมีจำหน่ายค่ะหรือว่าทั้งง่ายสุดๆกดดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน JCM Commerce นะคะแล้วก็เลือก Joy Wash สูตรมาตรฐานรับรองว่าจะติดใจและเสื้อผ้าก็จะหอมแน่นอนค่ะวันนี้หมดเวลาของส้มและรายการแล้วนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ